โอ้นี่ยังเฮ้ย อุ้ยมีบางอย่างมีบางอย่างในบัวนี่ครับ พี่ไรนี่โอ้ยังนี่ โอ้อยากลองอยู่แล้วกันเนี่ยนี่
เออ
พี่คิงแม่ก็อยากลองแล้วกันแบบนี้
อยากลองแล้วครับอยากลองแล้ว
โอ้พี่คิงแม่ก็อยากลองเหมือนกัน โอ้
ดูเดือดเลือดพล่านครับ
โอ้เขาไปลึกเถอะหลัง
อืม
แท้ ลึกขนาดเนาะ
จ้าเนาะ
โอ้โหดได้โหดได้
อืม
มันโหดมันมีปลาบัวนี่นะกลางปลาบัวเขาใช่หรอ
คือ
อืมสิอยู่ให้ที่ ตัวเล็กใจใหญ่บ่สิอยู่กับพี่คิงแม็กเนาะมือนี่
แม่นครับผม ต้องรอรุ่นนะนะ
แม่นนะครับแม่นแล้ว
ต้องว่ากันแบบนั้นรอรุ่น
เอาละครับเอาดิ โอ้ยสถานฟ้าเปล่าโอ้ย ว่าไม่สถานแผ่นดินนะครับเนาะโอ้ย
แม่นนะครับเนาะ
ยาตัวเล็กว่ายา
เออ
ตัวเล็กก็เคยยาน
ผมใส่เป็นปลาใส่หาวหาว
โอ้ใส่ห่าวๆแล้วใส่โลนี่ละใส่โลใส่สองโลนี่นะ
เดี๋ยวนี่
อืม
คิดว่าไปประมาณนั้น
เขาต้องตีพุ่งๆจังน้อยเนาะเพราะมันปลามันบัวแห้ง
แม่นครับ เนื้อบ่แม่นเนื้อมุน ก็สบายอยู่ดอก บ่รีบนะ
เช็คดูเฮา